สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ มาเบิ่งมาฟังน้ำกันนะคะ ตอนเช้าปู่ห้าเจ็ดแปดจะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนนะคะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ มารับชมรับฟังไปน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าอ่าจะเริ่มนอนจะเริ่มนอน
ครับ ต้นไม้หลายอยู่กเอาบ่อยู่นะปูเนาะ
หมาก็บ่มีหม้องอยู่นอนในห้องน้ำ
หรือว่า เออ เอาให้ปู ย้ำให้ก่อนออกครับปู ไม่ปูเน้นให้ก่อนออกอีก
อ่า
อ่าครับผมเอาปูให้ปูเขียนให้ นะครับท่านผู้ชม
มันก็ อันนี้บ่ได้ว่าให้ฟังคันมันไปมันก็ไปได้เก้าห้าให้มัน
ครับปู เก้าห้ามาได้ป่ะปู
อ่าเก้าห้างั้นไปไปเก้าห้าแปดห้าบ่ได้
อืม ครับแปดห้าบ่ได้
เจ็ดห้าก็ไปได้คือกันแต่ว่าเลขมันเด่นเก้า
ครับผม
คันไปมันจะไปลักษณะนี้ อืม
อ๋อไอ้ที่ปูไลผมบ่มีเก่าบ่
เก้าห้า
ที่ปูไลมาที่แรกบ่มีเก่า
อืม ฮะ
ที่ปูไลให้งวดนั้นบ่บ่ถึงเก้า ต้องแปดต้องเก้า
กา เลขฝันน่ะล่ะเก้าห้าเก้าสามน่ะล่ะ
ครับ
ไปได้เก้าห้าเพราะว่า
เก้าห้ามาได้
อยู่เรื่องเบอร์มันมีเก้ากับเจ็ด
ครับ
งวดก่อนมันก็เจ็ดกับสองมันก็ไปเจ็ด
ครับ
ลมมามันก็แดดมันก็เอา
ล่มก็เป็นล่มฮอนพี่น้องนี่ล่มพี่น้องล่มนี่เป็นล่มตัวนี่ครับเป็นชัดตัว้
โอ
เอาผมนี่จังชัดตัว
ที่เลิกแล้ว
ครับผม
แดดประเทศไทยนี่
<laughs> เอ่อพระอาทิตย์ดวงเดียวกันร้อนทั่วประเทศนะพี่น้องเนาะเอา นะครับท่านผู้ชม อยู่ใส่กระห้อนนะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆ ไม่ปูยำให้ก่อนออกท่านผู้ชม ปูว่าก็ได้ซื้อน้ำแข็งมาใส่น้ำไว้พี่น้อง พอได้ไข่พอได้ไข่ห่อนปูว่าซื้อน้ำแข็งเอาน้ำแข็งมาลงใส่น้ำ โอ้ยลมมากก็มีแต่ลมห่อน ลมอยู่พี่น้อง เก้ากับห้าปะปู
เรียกเก้ากับหาเลิศบนน่ะนะ
อ่า ปูให้เก้าบัดนี้ปูว่าเก้ากับห้าแล้วพี่น้องเด้อ
เก้าหนึ่ง
ครับ
เก้าเก้า
ครับ
เก้าห้า
ครับ
เก้าสามกำลังวันสิบเก้าเนี่ยมันก็ออกได้คือกัน
กำลังวันสิบเก้ามาได้ที่กัน
วันพฤหัสมีกำลังวันสิบเก้า
ครับ
ไปได้คือกันเพราะมันเปลี่ยนมือออก
ไอ้เก้าสามกับเก้าห้านี่เป็นเลขฝัน
อันนี้เรียกฝันเนี่ย
ครับผมอ่า
สองคนมาเถียงกันว่าบางเรื่องว่าออกเก้าห้าบางเรื่องว่าออกเก้าสามนี่เรียกคำนวณ
ครับ ครับ แล้วเลขฝันอีกไอ้ที่ปูให้ผมอีกไอ้
อันเรียกฝันให้ให้
ที่ฝันไว้ยัง
เอฟ ซี ตีออกก็ได้เพราะว่าปูตีแล้วใช่มันก็บ่ถึก
ครับ
บิณฑบาตไปมันบ่ทันหมู่ก็จะขึ้นไปล้างบาตรเทิงศาลา
ครับ
เทน้ำไปบัดเห็นบักหนึงนอนอยู่บวกกล้วยพุ่นน่ะ
ครับ
มันว่าอย่าเทลงมาได้ผิดกันเด้อดอก
ครับ
นอนอยู่บวกกล้วยคือมันมีน้ำพร้อมคือเล่นบนบักไฟนี่
เป็นหลุมแม่นบ่
บวกกลมๆอะไรให้ให้
เป็นกลมๆ
เอฟ ซี ตีเอาผู้บ่ตีให้ดอกเพราะว่าญาติตีบ่ถึก
เอาปูปูตีให้ผมปูตีให้มันปูตีให้ตัวไหนครับ
ที่ให้ไปนั้น
หาศูนย์
ห้าศูนย์กับ สี่ศูนย์
ครับ
สี่หนึ่ง หาศูนย์กับสี่หนึ่งปูตัดสี่หนึ่งออก
แล้วก็ สรุปให้ก็คือให้ เอฟ ซี ตีเอาซะ
ครับ
ผู้ที่ตีบ่ถึก
ครับ
ดวงไผดวงมัน
ครับ แต่ว่าเขียนให้เพิ่นนำในปูเพราะว่าไอ้ ไอ้ที่ปูฝันไอ้ ไอ้โค้งสุดท้ายนะปู
นี่แหละนี่แหละเนี่ยอันชุดเก่านี่แหละ
ครับ
แม้แต่เรียกล่างก็กำลังวันสิบห้าห้าสิบเอ็ดละ
ครับ
สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหก เก้านี่มาแน่นอนหกนี่ย่านไปล่าง
ครับ
คูณหลักหน่วย ย่านหกมาล่าง หก มันจะมีหกสอง หกหก
หกสองหกสี่
หกสี่ หกสาม ไปยากอยู่
ครับ
นี่แหละช่วงเดือนมันมีแล้วนี่
เอาปัวไอ้ที่ฝันมาผู้ใส่นอนอยู่ในหลุมในบวกน่ะ
ก็ว่าให้ฟังก็จำเอาเพราะว่าผู้ชายมันนอนอยู่ในบวก
ครับ ครับ
เทน้ำล้างบานว่าที่ล้างบานนั่นไปมันว่าอย่าเทลงมาเด้ผิดกันแท้ๆเด้ว่าซั่น
ครับ ครับ
มันนอน เล่นน้ำเล่นหยังอยู่ในบวกมันเมาเหล้า มันมามาตกบวกหั่นนะ
ครับ
มันก็ได้บวกมันก็เป็นศูนย์เท่านั้นแหละ
ครับ
ผู้ชายก็จะน้ำสี่นั่นตัวปูก็จะเป็นเจ็ดไปนั่นตัว
ผู้ผู้ใส่น้ำอย่างปัว
ว่าผู้ชายน้ำหาแล้วเด้อเออเออไม่แต่ว่าตี
อ่าเอาปูปูน้ำเจ็ดเขียนให้เลยปู อ่า
ปูนี่น้ำเจ็ด
เจ็ด
ผู้ชายน้ำหา น้ำเนี่ยเป็นหนึ่งบวกเป็นศูนย์
เออบ่
นี่ละ ปูตีมันมีตัวนี้
เอาปูคือประจับเขียนจับคู่ให้เลยปู
ให้ เอฟ ซี จับเอาไป สิจับบ่ถือ คันจับบ่ถือจับผิดเนี่ยเขาก็ด่า
<laughs>
ตีเอาความฝันน่ะละ
แล้วปูมักตัวใดล่ะครับความฝันเนี่ย
เลขนั่น ห้าศูนย์มันก็บ่เด่น
ไอผมมารอบนั้นปูเขียนให้หาศูนย์อยู่เด้
ออก ก่อนเก้าแปดนี่มันเป็นหนึ่งบัก แม่หนึ่งเลยเนาะ
ครับสี่แปดหนึ่งครับ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตรงกับมันผมว่าออก มันเลยก็ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนั่นเห็นไหม ห้าศูนย์นั่นไปล่ะ
มันก็เคยมาที่ปูไอ้ไอ้สูตรสูตรนี่บ่อยู่กับมีที่ปู
ไปแล้วห้าศูนย์ ระวังตัวนี้ท่านเก้าห้า
ครับ เอาชุดสามตัวปูสามตัวเขียนให้นั่นไหมเอาสีเอาตัวนี้ปูเขียน
สูตร
สามตัว
สามตัวชุดเดียว เจ็ดเก้าห้าชุดเดียวเอาตัวเดียวชุดเดียวไปเลย
ครับ
อืม
เอานะครับท่านผู้ชม ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาเมื่อนั้นปู่เขียนให้อยู่หาศูนย์ผู้ใดมักเจ็ดหาศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะปู่ฝันยำว่าไปบิณฑบาตนะครับกับเณรไปบ่ท่าน กลับมาล้างบาตรนะครับเห็นผู้ชายนอนอยู่หลุมอยู่บวก มีน้ำ นะครับผม แต่ปูฝันที่แรกนี่ครับนิมิตที่แรกคือว่าผู้ชายสองคนมาเถียงกันผู้หนึงบอกว่าออกเก้าสามผู้หนึงบอกว่าออกเก้าห้า นะครับอันนี้ปูว่าจับเอาเด้อพี่น้องเด้อจับใส่กันเอามางวดที่แล้วปูจับให้อยู่ห้าศูนย์
มันจับมันที่เห็นมันที่ผิด
บ่เป็นหยังปูหาปูมักปูมักตัวไหนเนี่ยนี่ปูจับให้เพิ่นแน่นี่
ห้าศูนย์มันก็ไปแล้ว
อ่าแต่ว่าสูตรนี้ก็เคยบ่อยู่เด้เคยเคยออกก็มีเด้ปูสูตรเนี่ย
ส่วนนี้มันก็เฮ้ยผ้าเอื้อกัน
อ่าเคยเคยหลุดอยู่ครับผม
เจ้าเข้าไปก็หาหนึ่ง
อ่า
ขันไปมันก็ไปยาวมันไปเป็น นี่แหละ ห้าหนึ่งนี่แหละเลข
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม
หาศูนย์มาได้ละ
แคปหน้าจอพี่น้องนะครับวิ่งบนนะครับผมเก้ากับห้าปูวานะครับผมเก้าหนึ่งเก้าเก้า
ล่างหกตัวเดียว
หกตัวเดียวที่ปู อ่ะอันนี้เก้าห้าเก้าสามปูเน้นเก้าห้าเก้าสามท่านผู้ชม นะครับสามตัวเจ็ดเก้าห้าเม็ดเดียวอันนี้เลขฝันอันนี้ก็ฝันด้วยกันพี่น้องอันนี้ฝันรอบแรกผู้ชายกับสองคนยางมาจากศาลปูดำ นะครับอันนี้ฝันโค้งสุดท้าย นะครับ
บางนึงว่าออกเก้าห้าบางนึงว่าออกเก้าสามเถียงกันมา
อันนี้บอกปู เออเอาอันนี้ฝันโค้งสุดท้ายพี่น้องจับเอาผู้ใดมักเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้านะครับจับใส่กันเอาปูว่าบ่จับให้นะครับแต่ว่าปูจับให้เบาเท่าคือห้าศูนย์
ฝันกับฝันได้หน่อยแล้วเนาะ
ครับ
บวกมันมาเป็นศูนย์อยู่แล้วอุตส่าห์มันก็หาอยู่แล้ว
ครับ
น้ำมันก็เป็นหนึ่ง
ครับล่างวิ่งหกด้วยพี่น้องเด้อเด่นหก หกสองหกสี่หกสามหกหกนะครับเน้นหกสองหกสี่หกหกครับผมปูมักตัวไหนครับงวดนี้ปูมักตัวไหนปู
เลขอยู่นี่มั่นใจสองหางนี่
มั่นใจเก้าสามกับเก้าห้ามั่นใจสองหางนี่
อืม อ่า สองหางเท่านั้น
ครับสองหางเท่านั้น
อืมนี่อันนี้ว่าว่าได้มั่นใจมั่นใจสองหางนี่
ครับ มั่นใจเก้าสามกับเก้าห้าเอาท่านผู้ชมปูย้ำให้แล้วนะครับสามตัวกันเลยเจ็ดเก้าห้านะครับหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่จะท่านบ่พี่น้องนะครับผมปูย้ำให้ก่อนออกนะครับผมเอาให้โชคให้มานพี่น้องกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมให้โชค
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ